สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าก่อสร้างอควาเรียมสงขลามอบสอส.ไปวิเคราะห์รูปแบบการดำเนินการต่ออย่างรอบด้าน งบประมาณใหม่ที่ลงทุนต่อจะต้องคุ้มค่าค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าเมื่อเร็วๆนี้ได้หารือกับดร.สุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการถึงการเดินหน้าโครงการก่อสร้างศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรืออควาเรียมทะเลสาบสงขลาของวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาซึ่งโครงการดังกล่าวจะต้องมีการเดินหน้าต่อไปและคงไม่หยุดการก่อสร้างแต่สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องมาศึกษาอย่างรอบด้านว่าการเดินหน้าก่อสร้างต่อให้เสร็จสิ้นจะดำเนินการได้ในรูปแบบไหนบ้างเพราะงบประมาณที่ใช้ในการเดินหน้าก่อสร้างโครงการนี้ จะต้องมีความคุ้มค่าและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่กลุ่มคนทุกช่วงวัยจากที่รับฟังรายงานข้อมูลสภาพอาคารมีความเก่าและทรุดโทรมค่อนข้างมากดังนั้นอาจจะก่อสร้างใหม่เน้นการเรียนรู้แบบดิจิทัลด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งนี้ได้มอบให้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาไปวิเคราะห์และทบทวนรูปแบบการเดินหน้าก่อสร้างต่อว่าจะทำในรูปแบบไหนบ้างจากนั้นให้นำกลับมาเสนอในการประชุมหารือครั้งต่อไปเพื่อสรุปแนวทางอีกครั้ง ด้านดร.สุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าการเดินหน้าก่อสร้างอควาเรียมจังหวัดสงขลาในเบื้องต้นเสนอแนวทางของการดำเนินโครงการอควาเรียมไว้ 5 รูปแบบอาทิเช่นการก่อสร้างอควาเรียมในรูปแบบเดิมการนำเทคโนโลยีเสมือนจริงหรือ AI มาบริหารจัดการอควาเรียมการจัดทำเป็นศูนย์การเรียนรู้อาคารนิทรรศการและให้บริการเช่าอบรมประชุมสัมมนาและปรับเป็นศูนย์ธุรกิจแบบครบวงจรเป็นต้นซึ่งได้แจ้งสรุปข้อมูลให้ดร.สุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาไปวิเคราะห์แล้วโดยเรื่องนี้อาจมีข้อกังวลในเรื่องการก่อสร้างรุกล้ำแนวป่าชายเลนเพราะการก่อสร้างใหม่หากไปรุกล้ำพื้นที่ป่าชายเลนอาจมีปัญหาตามมาภายหลังได้รวมถึงการคำนวณงบประมาณการลงทุนด้วยเนื่องจากหากต้องการก่อสร้างในรูปแบบเดิมจะต้องลงทุนงบประมาณอีกจำนวนเท่าไหร่หรือเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ของอาคารอควาเรียมงบประมาณจะถูกลดลงอีกเท่าไหร่ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะศึกษาความเป็นไปได้ในแต่ละรูปแบบด้วยตนเองค่ะ